ไปที่ถ้ำพญาโปรดนะครับ ด้านล่าง
มันมีไฟนะเนี่ย
ครับตามมาเรื่อยๆครับ ไฟติดป่ะ
แม็กแม็กดูกำแพงด้วยลูก
มันติดแล้ว
อ่า
ไปติดแล้วครับ
ไฟติดแล้วครับ
โอ้ไฟติดแล้วครับ
ปิดก่อนปิดก่อนเบอร์ข้างล่างมันไม่มีปิดไฟก่อนเดี๋ยวแบต
อ้าว พระเขาเปิดไฟแล้วมีไฟไหมสรุป
ตอนนี้
มีมีมี
เนี่ยเอาอยู่ตรงไหน
โอ้ย
ดูกำดูที่กำแพงดีๆนะครับ
ทางเดินค่อนข้างลำบากนะครับ
ระวังนะครับทุกท่าน
แมงมุม
แมงมุมอยู่ไหน
ระวังแมงมุมทารันทูล่านะครับ อะไรครับ
ผมมองถึงป่าปลอดภัยครับไปได้ครับ ตามไปเลยครับ
แมนกล้าจับถ้ำเหรอลูก
ครับ
กลับไปเลยแม่ไม่เป็นไรหรอก
จะไปเบ้แมงมุมตัวเบลอเลย
มาแล้วครับ
กลัว
งามพี่ครับไม่ต้องกลัวครับ
ฟ้าไปเที่ยว
มาเลยครับมาเลยครับ
มาฟ้า
ไปไปเดินเดิน
แม่ไม่อยากอยู่คนสุดท้าย
อุ้ยแม่แร่เหล็กไหลไหมเนี่ย
ไอ้ยิงก็พูดโอ้ยแม่
ให้พี่แมนพี่แมนอยู่คนสุดท้ายดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ น้องแม่ด้วย
มาแม่ครับมา
กูให้ลงไปลึกมากเลยนะครับขนาดนี้ขนาดนี้
สายสายสายตามทางเดิน
ไปกันครับ
นี่ครับผมส่ง
ตอนนี้ ถ้ำ
แม่ถือไฟฉายดิเอา
แม่กลัว
อุ้ยป้ามันนี่ก่อนนี่รูอะไรอ่ะ สองแล้วสองแล้วเนี่ย รูเจาะไว้เฉย
โอ้ยอย่าไปส่องมากไปเหอะเดี๋ยวเจอแมงมุมมาวิ่งไม่ทัน
หินย้อยหินย้อย
ไปกันครับ
ฮะ
ไม่มีค้างคาวด้วยตอนเนี้ย อุ้ยทำไมในนี้มันเย็นมากเลยอ่ะ
อะไรแม่ โอ้โห
แม่กลัวแมงมุม
อ่ะ เร็วป้า
แม่เคยเจอที่ถ้ำนู้นอ่ะ
ไฟมันสุดแล้วเหรอให้
แม่เดินอย่างกับบ้านผีสิง
ไฟมีไฟแล้ว
โอ้โห
มาเลยครับ
แม่เคยมาแล้วเมื่อก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
อุ้ยดีๆดิแมนจำตกใจ
โอ้ยหินมันกระดกอ่ะ
ระวังระวัง แม่กลัว
โอ้ยนั่นไงครับหัวโดนแล้วครับ
มีคนเข้าไปนอนไม่มีเสือด้วย
ค่อยเดินนะครับ สุดแค่นี้เหรอ
นู่นนู่นมันต้องมีปลั๊กไฟ
แม่เร็วหน่อยแม่
ไม่ใช่แล้วจะเข้าไปยังไง
ก็เดินเข้าไป
แม่จะแม่จะส่องตูดแม่นะ
ครับโอ้โหตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับ
โอ้นี่คาบหินเลยลูกดูดิ
ขึ้นปะ
โอ้ยมันทำรังนกมันทำรัง
ไม่ใช่จำทางออกด้วยนะ
แหม
อ้าวมีอีกทาง
ออกก็เข้าก่อนที่บอกออกไม่ถูกไง
มีด้วยเหรอไม่ถูก
มันมีหลายถ้ำมันจะทะลุหลายถ้ำ
นี่อะไรเขียนเขาเขียนว่า
ห้ามอะไร
จับ
ส่องธรรมชาติห้าม
ห้ามจับ
จับสิ่งของธรรมชาติระวังหลอดไฟฟ้าเนี่ย
เอามันไม่มีไฟแล้วค่ะจะเข้าไปได้ยังไง
นู่นไง
ว่าสวิตช์ไฟอ๋อมีไฟต่ออีก
อยู่ไหน ไหนสวิตช์อยู่ไหน มาผมไป
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับ
อ่ะคนสุดท้ายถือไฟฉายอ่ะ
ไม่รู้เลย
นี่
ไปกันครับ โอ้ทางนี้ค่อนข้างจะแคบนิดนึงครับ
อ่ะกูให้อย่าเดินแล้วก็
เหนื่อยป่ะป๊า
ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ
อุ้ยทำไมลมเย็นมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีลม
โอ้โหหนาวอ่ะ
เฮ้ยลมตึงเลยเนี่ย
พี่กูให้กูให้นี่นี่สวิตช์ไฟปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมืออย่าไป
อุ้ยมีลมอ่ะ
เหลือเชื่อครับในถ้ำนี้มีลมเย็นมากครับ
ค่อยๆเดินนะครับเห็นมองเห็นทางกันไหมครับ
กูกูส่องส่องส่องขึ้นฟ้าเลยกูส่องขึ้นฟ้าเลย
นี่อ่ะอ่ะ กูครับอ่านคำนั้นครับกูให้
ไหน
นั่นแหละหินตรงนั้นนะครับ อ๋อจับเหมือนกันห้ามจับสิ่งของธรรมชาติช่องอ่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยตัวตัวอะไรเดินนะครับ
เดี๋ยวนะช่องอะไรนะอ่านช่องใหม่ ช่องทรายเหรอช่องอันตราย
อ๋อช่องอันตราย
อย่าเข้าไป เออรู้สึกว่าเหมือนจะเคยเข้าหรือเปล่าวะเมื่อก่อน หลง
ป้าป้าส่องทางเดินหน่อยนะ
มาแล้วครับตรงนี้สว่างครับ
เราก็กลับตามสายไฟไง
ตรงนี้สว่างครับมาแล้วครับ มีสวิตช์ไฟไหมครับเฮ้ยนี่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 
ใช่ไหม
ใช่ป่ะป้าลองเปิดพี่แมนเปิดนะ
เฮ้ยมันเปิดอยู่แล้วไอ้
ไม่เขาเปิดแล้วเขาเปิดอยู่แล้ว
ปิดอีกบึ๊บ
ค่อยๆเดินนะครับ
เฮ้ยมีเทียนข้างในด้วย
มีเทียนเหรอโอเคเออเขียวเทียนคนละเล่ม
มีไฟอีกไหมข้างในอ่ะ
ไม้อะไรกันนะกลัวจัง
เดี๋ยวพระเขาไม่รู้เขาปิดไฟทำไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนกันเนี่ย
มาดิ
นี่กูให้ส่อง
ตามมานี่
มีโอ้โหไปไม่ได้แล้ว
ไฟฉายก่อน อุ้ยอุ้ยลื่น
ก้มก้มก้ม
ไหนกู
กูน่ากลัวว่ะ
มาเร็วไม่ก้ม
ไหนไม้อะไร
เดินดีๆนะลื่น มีเทียนเหรอ อย่าบอกนะทะลุตรงพระนอนเนี่ย
น่าจะ
ไม่
โอ้ยนี่
ไอ้ยะ
มันจะเจอโถงนี้โถง
เฮ้ยป้าเรากลับรูไหนป้าดูด้วยนะ
เดี๋ยวกูให้นั่นช่องอะไรอ่ะ
ไฟ นี่ป้า
มันก็จะไปทะลุหลายถ้ำไงก็บอกว่าไม่ได้ถ่ายแผนที่มา
นี่นี่
เดินมาจะเห็นช่องสองช่องนี่นะ
นี่เหรอพ่อ
ไม่ไม่
เฮ้ยนี่ก็ไปได้เหรอมี
นี่
ถ้ำแก้วนี่ไง
ทำแก้วตาดึงอะไรอ่ะ
ถ้ำแก้วดาวดึงหลักชัย
ทำ
อันนี้ถ้ำแรกก่อน
นี่นะนี่นะ
ถ้ำที่เราลงขึ้นมา
ช่วยกันจำนะรูตรงนี้นะ
นี่คือโถงใหญ่
อืมอืมอืม
รูตรงนี้คือทางนี้นะรูนะ
ไปกันครับ กว่าจะเดินทางมาแล้วกูกูส่องส่องหน้าป้านิดนึง อ่ะป้าพิธีกร
ครับ หนทางเข้ามาก็ลำบากนิดนึงครับแต่ก็โอเคมาได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับทั้งหมดสิบเอ็ดถ้ำครับวันนี้เราจะไปได้กี่ถ้ำเดี๋ยวดูนะครับ
นะครับ
เดินนะครับ
โถงเป็นห้องโถงใหญ่มากเลยนะครับ
แม่กูพอไฟมันหมด
ค่อนข้างมืดน่ากลัวมากเลยทีเดียว
ลำบาก
โอเคครับมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
เขามีค้างคาวมีค้างคาวยักษ์ด้วยครับ
สัตว์ประหลาด นี่
มีตัวอะไรอ่ะ
ยิ่งหลีด
นี่
จิ้งหรีดทำไมตัวขา
จิ้งหรีดผสมแมงมุมมั้งนะมันขาเหมือนแมงมุมเลยครับ ไหนดูหน่อยครับ ตัวเล็กมากครับแต่